เรียนท่านประธาน ดิฉันนัยนาสุภาพึ่งนะคะในฐานะผู้แทนเสนอกฎหมายภาคประชาชนนะคะขออนุญาตที่จะเรียกกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้ประชาชนที่ติดตามทางบ้านเข้าใจนะคะทันทีที่พูดนะคะก็คือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับประชาชน เอ่อฉันอยากจะต่อประเด็นจากคุณณชเลนะคะในประเด็นที่ว่าร่างที่ใช่ใช้ได้จริงใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นการขยาย ความเข้าใจในหลักการและเหตุผลในข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หก ที่คุณณชเลได้พูดถึงเอ่อเรื่องของ คู่สมรสนะคะที่รับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ให้เป็นบุพการีที่ชอบด้วยกฎหมายตามบับห้าลักษณะสองหมวดสองนะคะข้อที่สี่นี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าคู่สมรสนะคะที่ รับบุตรบุญธรรมแล้วบทบาทของการเป็นพ่อแม่นะคะบุพการี ตามกฎหมาย อื่นๆอีกมากมายในประเทศนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักประกันเรื่องประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นเรื่องสำคัญเพื่อเป็นหลักประกันว่าเมื่อกฎหมายฉบับนี้ได้รับการแก้ไขตามเจตนารมณ์ของรัฐสภาที่ต้องการให้คู่สมรสทุกคู่ได้รับ การคุ้มครองตามกฎหมายเสมอหน้าเท่าเทียมกันเนี่ยนะคะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะว่าเมื่อเวลาที่คู่สมรสที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลสิ่งที่จะต้องถูกถามในทันทีทันใดอย่างยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีอุบัติเหตุ แล้วก็ป่วยต้องได้รับการรักษาในทันทีทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลถ้าเขาเห็นเราเป็นผู้หญิงเขาก็จะถามว่าเราเป็นอะไรกับ คนป่วยถ้าเราบอกว่าเราเป็นคู่สมรสกันเขาก็จะบอกว่าอ๋อคุณเป็นภรรยาเหรออ๋อคุณเป็นสามีเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคู่สมรสที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันเนี่ย ก็จะไม่ยินดีที่จะให้พูดว่านี่คือสามีหรือภรรยาเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ ผลิตซ้ำความรุนแรงนะคะแล้วก็ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือให้บุคลากรของรัฐซึ่งทำหน้าที่ให้บริการประชาชนอยู่ตามหน่วยงานต่างๆนั้นเนี่ยเลือกปฏิบัติหรือละเมิดสิทธิหรือใช้ความรุนแรงโดยไม่รู้ตัวอีกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้อยคำในกฎหมาย ที่จะระบุในเรื่องของบทเฉพาะกาลต่อไปเนี่ยนะคะ เอ่อจะต้องมีระยะเวลาใช่ไหมคะว่าหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษาต่อไปเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่จะให้หน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้ กฎหมายลำดับรองๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายหลายฉบับเนี่ยจะต้องเสนอเอ่อร่างกฎหมายมาเพื่อแก้ไขให้สอดคล้องกับประมวลกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ก็จะต้องใช้เวลาอีก เกือบปีเพื่อที่จะให้กฎหมายหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้นั่นหมายความว่า จะมีคนที่ จะต้อง สูญเสียชีวิตหรือรู้สึกว่าจะต้องตายตามไปด้วยเนี่ยอีกกี่คน แล้วหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นหลักการและเหตุผลของฉบับภาคประชาชนก็คือ เมื่อสักครู่นี้คุณณชเลใช้คำว่าร่างที่ใช่ใช้ได้จริงใช้ได้เลยนั่นหมายความว่าหลักประกันเรื่องบุพการีเนี่ยนะคะจะต้องหมายถึงนะคะอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า parent ใช่ไหมคะ เอ่อซึ่งเขาจะไม่ได้แยกเพศเลยไปโรงเรียนก็ไม่มีใครจะต้องมาถามว่าใครคือคือพ่อใครคือแม่แต่ภาษาไทยเนี่ยนะคะ เรามีคำว่าบิดามารดามีคำว่าสามีภรรยาเพราะฉะนั้นในทุกๆที่ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับนี้แก้ไขเนี่ยจะต้องระบุไปเลยว่าในบรรดากฎหมาย ลำดับรองๆลงไปนะคะที่จะต้องแก้ไขให้สอดคล้องกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะต้องหมายรวมถึง นะคะ บุพการีตามประมวลกฎหมายนี้ในทันที นะคะเพื่อที่จะทำให้หลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้ว แผ่นดินนี้ จะได้ไม่มีใครกระทำความรุนแรงในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การศึกษาพื้นที่การทำงานพื้นที่ในการรักษาพยาบาลนะคะอันนี้เป็นหลักการและเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นหลักการข้อที่หกนะคะที่ เท่าที่ติดตามร่างของ รัฐบาลนะคะแล้วก็ร่างของพรรคก้าวไกลแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ทราบว่ามีมีร่างของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ซึ่งเน้นเห็นว่าล้วนแล้วแต่มีเรื่องของบทเฉพาะกาลนะคะที่ จะจะต้องพูดเรื่องระยะเวลาที่จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายนี่การที่ดินเองเป็นนักกฎหมายแล้วได้มีโอกาสที่จะต้องผลักดันให้กฎหมายลำดับรองลงไปเนี่ยแก้ไขให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เป็นหลักการเนี่ยพบว่ามันต้องใช้เวลานานมากนะคะแล้วบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะ ลุล่วงไปได้ตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้เพราะฉะนั้น ในโอกาสที่สภาแห่งนี้เนี่ยท่านคิดว่าตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว ได้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีโอกาสรับรู้รับทราบนะคะว่าเจตนาในการที่เราจะสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมกันและลดความรุนแรงของกฎหมายนะคะเพราะว่ากฎหมายในประเทศนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่เลือกปฏิบัติและกระทำความรุนแรงต่อประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ปฏิบัติตามกฎหมายก็ยืนยันว่าต้องทำตามกฎหมายไม่งั้นจะกลายเป็นละเว้นมีความผิดอีกเพราะฉะนั้นไม่อยากเห็นเลยค่ะว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ร่างสมรสเท่าเทียมหรือแก้ไขสมรสเท่าเทียมแล้วหลังประกาศราชกิจจานุเบกษาเราจะได้รับฟังคำร้องที่บอกว่าไปจดทะเบียนที่นั่นก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็ถูกถามว่าคนไหนพ่อคนไหนแม่ไปโรงพยาบาลก็ถูกถามว่าคนไหนสามีหรือภรรยา ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำความรุนแรงต่อหน้ากฎหมายด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรายละเอียดของภาคประชาชนตรงจุดนี้ก็อยากจะให้เพิ่มเติมนะคะหลักการที่สำคัญไว้ว่า เมื่อมีประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วให้มีผลบังคับใช้ได้เลยและระหว่างนี้เนี่ยนะคะที่ฉันคิดว่าในฐานะที่รัฐบาลเป็นผู้นำในการนำร่างนี้เข้าสู่การพิจารณารัฐบาลสามารถมีบัญชาที่จะให้หน่วยงานรัฐราชการเตรียมพร้อมนะคะที่จะดำเนินการเพื่อให้มีผลบังคับใช้ภายหลังราช ภายหลังประกาศราชกิจจานุเบกษาได้โดยพลันซึ่งตัวอย่างมีแล้วนะคะในสหรัฐอเมริกาสมรสเท่าเทียมของเขาเกิดมาเกือบสิบปีแล้วโดยพลันที่มีคำสั่งให้สมรสเท่าเทียมได้ทุกเพศเนี่ยนะคะประชาชนไปจดทะเบียนสมรสเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ได้รับคำสั่งจากผู้มีอำนาจสูงสุดในกระทรวงยุติธรรมที่จะให้ออกระเบียบกฎเกณฑ์มาให้กลุ่มหลากหลายทางเพศจดทะเบียนสมรสได้จึงไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้ ผู้แทนประชาชนยกหูโทรศัพท์ถึงผู้มีอำนาจสูงสุดในกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา ผู้แทนมีสูงสุดของกระทรวงยุติธรรม ติดต่อไปยังประธานาธิบดีวันรุ่งขึ้นรองประธานาธิบดีนะคะ มาดำเนินการจดทะเบียนสมรสให้ด้วยตัวเองพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ค่ะเพราะฉะนั้นเน็ตคิดว่าในฐานะที่รัฐบาลนะคะซึ่งเป็นผู้นำในการบริหารประเทศในระหว่างที่มีการพิจารณาในวาระต่อๆไปเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการในทางบริหารได้เลยเพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ อยากขอสรุปตรงนี้นะคะว่าหลักการเพิ่มเติมของภาคประชาชน ก็คือ เราต้องการร่างแก้ไขประมวลกฎหมายที่ใช่ กฎหมายที่มีผล บังคับใช้หลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษาได้จริงทันทีและใช้ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ